ษณุโลกนะครับ ที่ได้เสียสละ แรงกายแรงใจ ในการที่เสาะหาสถานที่ ที่สวยงามแล้วก็มีบรรยากาศที่ดี นะครับ มาให้พวกเราได้พักผ่อนได้มา สังสรรค์รื่นเริงกัน นะ ได้มาพบปะหา วันนี้ อุณหภูมิกำลังเหมาะสมซึ่งพวกเรากำลังจะแต่งตัวกันเป็นคาวบอย cowgirl อะไรเนี่ยนะฮะ ก็ได้บรรยากาศก็ขอขอบคุณ เพื่อนเจ้าภาพที่พิษณุโลกที่ เสาะแสวงหาสถานที่ดีๆที่มาให้พวกเราได้พบปะกันนะครับ และก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆจากต่างจังหวัดนะครับที่มา ร่วมสังสรรค์กันในทักทายเพื่อนฝูงกันนะครับนี่ก็เป็นเสน่ห์ของการสังสรรค์และบรรยากาศ วันนี้ ดีมากครับ สดชื่นดีมากขอขอบคุณเจ้าภาพและขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ยอด เลขเลขตัวเลขยังไม่นิ่ง นะครับ รวมทั้งเขยและสะใภ้ด้วยนะครับนี่พี่จรัญกำลังถ่ายถ่ายรูปอยู่เนี่ยนี่เป็นเขยพี่บูลหนึ่งหนึ่ง <laughs> พี่จรัญแกน่ารักมากเลยแกแก <laughs> เหรอ ของที่ระลึกที่โลโก้ที่ท่านได้รับไปนะครับที่แก้วเนี่ยพี่จรัญเป็นคนออกแบบนะครับ ขอปรบมือให้พี่จรัญหน่อยครับ ผ่านไปโดยไม่โทรศัพท์หาเด็ดขาดเลยโกรธมาก นะฮะ ครับเรื่องต่อไปนะครับ การประกวด คาวบอย cowgirl นะครับ เราเริ่มประกวดแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไม่มีการเดินโชว์ เราจะมีแมวมองของทุกจังหวัด เดินไปสัมผัสกับแมวมอง ทั้งเจ็ดคน เจ็ดคนนะ ทั้งเจ็ดคนเราแต่งตั้งไปแล้วนะครับคาวบอย แมวมองส่งไปแล้ว คาวบอยหนึ่งคนแล้วก็ cowgirl หนึ่งคน นะครับจะได้รับรางวัลในตอนที่ พิธีการ ตอนที่เรารื่นเริงกันอยู่นะครับใกล้ๆจะจบรายการเราจะมีการมอบรางวัล นะครับ แล้วก็รางวัลเนี้ย นะ คุณสมศักดิ์
ใจดีมาจำเริญสำราญผ่านโศกสถานใจ เทพบุตรจำฟ้าไทยลงไปเต้นใจย้ายไปโยกมา โอ้ทิพย์สุดาสวรรค์ ที่มองคนทำสุขใสยังลา กลับไปอยู่ในนิทราคุณอยู่ในความตาคำฟ้าเปื ก็ใช่ไร
พี่ก็น้องมาร้องรำวงโอ้ชมยงนุชนานงขอจงละมารำตัวพี่จะร้อง สวยจริงแล้วไม่หญิงท่าทางจ้า ดังยุงแฟนหางเยืองย่างพันรายดังยุงแฟนหางเยืองย่างพันรายน้องรำหน้าชมคำคมอย่านายขวัญใจไม่อายทิ้งชายเจ้าเอ๋ยเสียงเพลงขึ้นแล้วดังเจือแจ้วฟังแล้วน่ารำเนื้ออ่อนมาพรมารำเนื้อนวลคงคำงามรำรำวงพี่ชนน้องมาร้องรำวง โอ้ชมยงนุชนานงขอจงละมารำตัวพี่จะร้อง สวยจริงแล้วไม่ยิงท่าทางจ้า ดังยุงแฟนหางเยืองย่างพันรายดังยุงแฟนหางเยืองย่างพันรายน้องรำหน้าชมคำคมอย่านายขวัญใจไม่อายทิ้งชายเจ้าเอ๋ย
มีรางวัลนะคะ เดินวนค่ะเดี๋ยว
เสียงเพลงขึ้นแล้วดังเจือแก้วฟังแล้วน่ารำเนื้ออ่อนมาพรมารำเนื้อนวลคงคำงามรำรำวงพี่ชนน้อง มาร้องรำวง โอ้ชมยงนุชนานงขอจงละมารำตัวพี่จะร้อง
ตัวน้องจะรำ
สวยจริงแล้วไม่ยิงท่าทางจ้า
สวยจริงแล้วไม่ยิงท่าทาง
ดังยุงแฟนหางเยืองย่างพันรายดังยุงแฟนหางเยืองย่างพันราย น้องรำหน้าชม
คำคมอย่านายขวัญใจไม่อายทิ้งใครเจ้าเอ๋ย ทำไงต่อไปคะยังมีอีกค่ะ ดาวพระศุกร์ทุกคนเป็นดาวหมดนะคะ
มา มา รำร้องเพลงรำรำได้รำเฮฮาถึงความจะ สนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ทิ้งเราดาวสุขของนางทองสุขสนุกที่รมอยู่สังคมโลกรวมรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงยามนี้สุขสีชื่นชม เพลงพระเพลงพระเพลงพระ มาสุขใจไทยเล่นลมรักจิตชมอารมณ์สุขเอ่ย มา มา รำร้องเพลงรำนำได้รำเฮฮาทุกทางจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ทิ้งข่าวดาวกระตุกของนางทองสุขสนุกที่รมอยู่ตั้งห้องครอบรวมรักทุกคนประจักษ์ปากไมตรีรำวงยามนี้สุขสีชื่นชม เพลงพระเพลงพระเพลงพระมาสุขใจ